พี่น้อง <laughs> หัวก็สิเลิกงานพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ 4 ทุ่มแล้วพี่น้อง มาเปิดเบิ่งหม้อข้าว น้องข่อยมันนึ่งหุงข้าวไว้ให้ มื้อนี้ข่อยเลิก 3 ทุ่ม ซั่วสิมาฮอดบ้านก็ 4 ทุ่มพี่น้องนี่ หม้อหุงข้าว ข่อยเปิดหม้อก่อน คือเปิดยากแท้ล่ะ ข้าวเต็มหม้อเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ มาฮอดก็ได้กิน ไคแน่อยู่บ่เมื่อยมื้อนี้ เฮ็ดงานก็เมื่อยแล้ว คันสิมาเมื่อยเฮ็ดกับข้าวอีกก็บ่ไหวเนาะ มื้อนี้ข่อยบ่ได้เฮ็ดกับข้าวเด้พี่น้อง มันเฮ็ดแนวกินไว้ให้ข่อยนี่ มาเบิ่ง พี่น้อง กินง่ายๆ บ่ได้เฮ็ดเอง ผัดดอกหอมพี่น้อง ใส่หมู นี่แหม ข่อยสิพากินข้าวเด้อพี่น้อง ของฟรีเนาะ วันนี้เนาะ ผัดดอกหอมใส่หมู นี่ล่ะ แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยสิพากินข้าวเด้อมื้อนี้เด้อ ไป เดี๋ยวข่อยขออนุญาตตักข้าวก่อนบัดนี้ เอา ข่อยตักข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> พี่น้องพ้อกันอีกแล้วเด้อมื้อนี้เด้อ ข่อยว่าสิบ่มาดอก แต่ว่าข่อยมีแนวกิน ข่อยก็เลยมาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ถ้าบ่มีแนวกินข่อยก็สิบ่ได้มาหากันดอก มื้อนี้ก็ได้เนาะ มีแนวมากิน มาสู่กันกิน พี่น้อง ข่อยก็เลยมาหานี่ อันนี้น้องข่อยเฮ็ดกับข้าวไว้ให้พี่น้องมื้อนี้ หุงข้าวหอม หอมมะลิแม่ข่อยนั่นล่ะ แล้วก็ผัดดอกหอม ผัดดอกหอมใส่หมูพี่น้อง นี่เนื้อหมู จานบักใหญ่เลยพี่ มาเด้อกินนำกันพี่น้อง ผัดดอกหอมใส่หมูนี่ อันนี้ก็ 4 ทุ่ม 20 แล้วพี่น้อง มื้อนี้ข่อยเลิกเดิก ข่อยเลิกเดิก ข่อยก็เลยมาช้าเนาะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดนอนแล้ว มื้ออื่นเช้าจั่งเบิ่งคลิปให้เด้อ มื้ออื่นเช้าจั่งเบิ่งคลิปให้ข่อยก็ได้ บ่ว่ากัน บ่ว่ากันพี่น้อง ว่าแต่เบิ่งให้เนาะ <laughs> พี่น้องมาเด้อกินนำกัน ข่อยลืมพี่น้องเด้อ มื้อนี้ข่อยมีเรื่องสิมาเว้าให้ฟังเด้อพี่น้อง เว้าสู่ฟังเนาะ ก่อนอื่นน่ะ ข่อยก็ต้องขอขอบคุณ พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ ที่มาติดตามรับชมปติญญาพาเพลิน พี่น้องเนาะ มาให้กำลังใจกันมาตลอด 5 เดือนกว่าเกือบ 6 เดือนพี่น้อง 6 เดือนแล้วเด้ข่อยเฮ็ดคลิปน่ะ วันที่ 18 ครบ 6 เดือนพี่น้อง 18 เดือนเนี่ย ข่อยเริ่ม 18 มิถุนา 18 ธันวา ก็ 6 เดือนพี่น้องนี่ใกล้สิ 6 เดือนแล้วเนาะ จั่งใดก็ต้องขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนที่มาติดตามรับชมปติญญาพาเพลินนะพี่น้อง มาให้กำลังใจกันตลอดเนาะ บางมื้อก็มา บางมื้อก็บ่มา ก็บ่ว่าหยังกันพี่น้องเนาะ ผู้ใดมีภารกิจก็เฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของ ถ้าว่างก็จั่งมาเบิ่งให้กัน เป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆ มื้อนี้ข้อยมีแนวสิมาให้เบิ่งพี่น้อง 6 เดือนที่รอคอยพี่น้อง นี่ ข้อยได้มาแล้ว มื้อนี้ข้อยเฮ็ดงานข้อยก็เมื่อยเมื่อยพี่น้องเนาะ เฮ็ดงานก็เมื่อยพอแฮงแล้วพี่น้อง น้องสาวข้อยไลน์ไปหาว่า เขาส่งอันนี้มาให้มึงแล้วว่าซั่นพี่น้องนี่แหม ข้อยก็ดีใจบักแฮงพี่น้องเอ้ย การรอคอย 6 เดือน ข้อยก็ดีใจคัก ดีใจแน่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เฮาเมื่อย สู้ทุกข์สู้ยากมาซั่วสิได้ เอาเจ้าคิดเบิ่ง ข้อยเฮ็ดกับข้าวข้อยเบิดเงินหลายหลายเด้อพี่น้อง 6 เดือนน่ะ เจ้าว่ามันคิดเป็นมูลค่าบ่ได้เลยนี่ อันนี้ได้มาส่ำว่าถืกเลขพี่น้อง เนี่ย ได้มาส่ำว่าถืกเลข ข้อยสิไปดึงเอาลอตเตอรี่ก่อนนะ เลขอยู่ในเนี่ย ข้อยสิไปดึงเอาลอตเตอรี่ก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเนาะ ซอยผลักซอยยู้ซอยดันกันมาจนว่ามาฮอดมื้อนี้นะพี่น้องเนาะ ต่อไปข้อยก็สิตั้งใจพี่น้องเอ้ย ตั้งใจ ข้อยก็สิลงคลิป เฮ็ดคลิปดีๆ มาให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะเนาะ เฮ็ดคลิปดีๆ มาให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้อง ข้อยมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่า ข้อยถ่ายกล้องแนวนอนบ่เป็น <laughs> ข้อยเบิ่งกล้องบ่เป็น เพราะว่าเบิ่งกล้องแนวนอนมันต้องเบิ่งด้านข้าง กล้องมันสิอยู่ด้านข้างพี่น้อง ข้อยมองกล้องบ่เป็นน่ะ ข้อเสียข้อยคือข้อนี้ล่ะเนาะ ข้อยถ่ายได้แต่มุมตรง กล้องมุมตรงแนวตั้งแบบนั้นพี่น้อง เวลาบางคนเบิ่ง มันก็สิเต็มจอแน่ บ่เต็มจอแน่ เนาะพี่น้อง จั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยเบิ่งบ่เป็น แต่ว่าข้อยสิพยายามเด้อ ถ้าเป็นไปได้คลิปหน้าข้อยสิลองตั้งแนวนอนเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มันสิได้คือหมู่คือพวกเขา ข้อยอะต่างหมู่อยู่ผู้เดียวพี่น้อง <laughs> พี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวนำกันเนาะ เว้าหลายกะมันบ่อิ่ม ข้อยหิว มาเด้อ ผัดดอกหอม กินนำกันแซ่บๆ พี่น้อง ผัดดอกหอม นี่แหม ใส่หมู ใส่เนื้อหมูนี่ล่ะพี่น้อง เอา แซ่บๆ นำกันมาเด้อ แซ่บอยู่ รสชาติเดียวกันกับข้อยเฮ็ด <laughs> รสชาติเดียวกันเลยพี่น้อง จานบักใหญ่ ข้อยหิวข้าว หมากพริกข้อยก็ใส่บักหลายเลยนี่ กินนำกันแซ่บๆพี่น้อง มา คันผู้ใดบ่ทันได้ผู้ใดนอนแล้วก็เบิ่งให้มื้ออื่นเช้าก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บมาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกัน พี่น้องพวกเจ้าว่าบ่ คนเฮ็ดคลิปลง YouTube อ่ะ คือผีบ้าน่ะข่อยว่า <laughs> เว้ากับกล้องแหม ข่อยมามองย้อนหลังเจ้าของน่ะว่าคือผีบ้าบ่เว้าผู้เดียวพี่น้องเนาะก็สร้างเฮาอยากเว้ากับพี่กับน้องเฮาก็มาคือเก่าผู้ใดสิว่างเลยก็สร้าง ลางเทื่อข่อยก็ว่าข่อยเป็นบ้าเว้ากับกล้องผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ถือว่าเฮาเป็นดาราเฮา acting เนาะพี่น้อง ดาราเขาก็เว้ากับกล้องนี่ล่ะ แต่ว่าเฮาบ่แม่นดารา มาเด้อกินนำกันหิวข้าว จานบักใหญ่ข่อยคือตักหลายแท้ข่อยสิกินเบิดบ่นี่หือ ข้าวหอมแม่ข่อยแซ่บๆเด้อพี่น้อง ข่อยบ่เน้นเนื้อหมูเนื้อหมูเต็มกระทะอยู่พี่น้องข่อยตักมาแต่ผัก ข่อยบ่เน้นเนื้อหมู พอดีบ่ต้องใส่พริกน้ำปลาเลยพี่น้องอันนี้พริกมันหั่น มันซอยใส่เลยพี่น้องพริกนี่ ใหญ่ๆเลยนี่ หิวข้าวเว้ย เฮ็ดงานก็เมื่อยพอแฮงหรอก พี่น้องเอ้ยจั่งใดเดือนนี้ข่อยก็สิมาบ่ครบทุกมื้อเด้อพี่น้องเด้อมื้อใดเมื่อยข่อยก็สิบ่มาเด้อ มื้อใดบ่เมื่อยข่อยก็สิมาอยู่พี่น้องแต่ว่าคอมเมนต์น่ะข่อยตอบให้ทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ ของคลิปเมื่อวานนี้ข่อยก็สิไปตอบมื้อแลงนี่ล่ะพี่น้องเนาะ รอจักหน่อยเด้อ ไปตอบแล้วก็ไปเบิ่งให้พร้อม แต่ว่าบางคนบ่ได้ลงคลิปแต่ว่ามาคอมเมนต์เฮาข่อยก็เบิ่งข่อยย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าให้พุ่นเด้พี่น้องคลิปเป็นเดือนแล้วข่อยก็ไปเบิ่ง <laughs> แลกเปลี่ยนกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่แม่นดาราเฮาบ่ต้องโลกสวยดอกพี่น้อง เฮาต้องไปหาหมู่ ถ้าบ่ไปหาหมู่หมู่ก็บ่มาหาเฮาพี่น้อง แซ่บเด้ หิวข้าว เอา หิวพี่น้อง <laughs> จานบักไง ผัดดอกหอมพี่น้องเอ้ย ดอกหอมกะหวานหวาน ขนาดกับข้าวซ้ำนี่ข่อยก็แซ่บเด้พี่น้องเนาะ อิ่มใจพร้อม <laughs> มีความสุขหลายก็ยังว่ามันถือเลขรางวัลที่หนึ่งพุ่นละข่อย สุดยอดจริงๆเลย กินคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง มาพริก มีหอดขนหมา
เนี่ย
<laughs> มีหอดขนหมา
กินรสแซ่บ
ทางหัวมันทอขนมาก็ได้นอนน้ำกันเสมอ ใต้โต๊ะกินข้าวนี่ก็มาเฝ้าข่อยอยู่นี่ล่ะพี่น้องหมาก็ได้เนาะ คือเข้าประตูห้องก็ฮ้องเอิ้นเอา พี่น้องเอ้ย ข้อยกินเบิดนี่ข้อยเป็นงูเหลือมแท้ๆ <laughs> ข้อยสิไปเป็นบ่บุนี่ มันหลายโพด แหม แต่ว่าหมากพริกคือสิกินบ่เบิด คือสิได้เคี่ยวออกแล้ว เริ่มเผ็ดแล้ว <laughs> เคี่ยวหมากพริกออกก่อน ตอนใหญ่โพดโพเว้ย ใหญ่คัก กินอยู่จักสามสี่ตอนนี่ล่ะ มันหลายโพด นะ ยังแซ่บเลยพี่น้อง เผ็ดบ่ไหวแล้ว หมากพริกคือเผ็ดแต่ว่า กินข้าวให้มันเบิดก่อน เสียดายพี่น้อง แม่ก็เฮ็ดนาสามท่งพอพี่น้อง <laughs> บ่ได้ข้าวหลายดอก ปีนี้มันแล้ง ฝนมาตกตอนสิเกี่ยวข้าวแล้วฝนจั่งมาตกพี่น้องเอ้ย ได้ข้าว 400 ถัง ถังกะปี๊บบ้านเฮาน่ะ ถังหนึ่งน่ะเนาะ ปกติมันต้องได้ประมาณ 700 พี่น้อง อันนี้มันได้หน่อย มันแล้ง ข้าวก็ราคาถูก โลละ 9 บาทพี่น้อง เก็บไว้ก่อนนะพี่น้อง ผู้ใดมีข้าวอย่าฟ้าวขายเด้อ มันถูกคักถูกแน่เว้ย เบิดแล้วพี่น้อง แซ่บไหม เบิดแล้ว กินน้ำกัน พี่น้อง ข้อยกินแล้วข้อยก็สิขอตัวแล้วเด้อ มื้อนี้ข้อยก็สิขอตัวเอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งอีกจักเทื่อก่อน <laughs> จั่งใดก็ต้องขอบบุญขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ซอยยู้ซอยดัน Patinya พาเพลินนะพี่น้องเด้อ จั่งใดขอบคุณหลายๆ แล้วก็ติดตามกันต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ Patinya พาเพลินคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย